เอ้า ขึ้นแต่มื้อใดนี่คือบ่ฮู้เนาะ
ขึ้นแล้ว
อ้าว พี่น้องเอ้ย
หาคืนเด้
อันนี้ได้ โอ้ บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นขึ้นเฮือนเด้อันนี้เนาะ ผู้บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ลายหงส์บ่ คือลายหยังอันนี้ งามแท้นี่ ลายหงส์ โอ้ คักหลาย คักหลาย เพิ่นจนมานอนได้เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นแล้วนี่เนาะ เออ
เอาของมาแล้ว เอาของคือว่าแล้ว
โดย ปอ สบายดีเด้อ ทางแม่น้องตายเพิ่น อันนี้เก็ดกะโหลบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปอ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เนาะ โดยพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวบุญเผยก็มานั่งอยู่ <coughs> ตูบน้อยๆ น้องตายพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาหาทางน้องตายเพิ่นพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นว่าทางพ่อเพิ่นเฮ็ดหรือว่าก่อไปฮอดตอนใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งทางหลังนี่ก็ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่วงกอกวงกบ ติดกอกติดแก้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ โอ้ ก็ถือว่างามเลยพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเผยบ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็ถือว่าสิมาอัปเดตหรือว่ารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลงมานำกันกับบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> น้องตายจักออกมาหรือบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลมแฮงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่าวเผยก็แล่นเข้ามาแต่นาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เข้ามาบ้านอยู่เนาะ ประมาณจัก 2-3 มื้อแหละ บ่าวเผยก็สิมานอนอยู่บ้านเนาะ ให้ทางลูกชายเพิ่นเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลูกสาวเพิ่นก็อยากไปโรงเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าบ่ฮู้ว่าสิให้เฮียนอยู่บ้านบ่ คือสิให้ไปเฮียนนำอานนท์เนาะ แต่ว่าทางอานนท์เพิ่นก็ชวนให้ทางแพรวาไปเฮียนอยู่นำเพิ่น เพราะว่ามีหมู่เนาะพี่น้องเนาะ จักสิใดเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งไปเฮียนทางหนึ่ง ผู้หนึ่งอยากเฮียนทางหนึ่ง เพิ่นก็สิแล้วแต่แม่เพิ่นเนาะ ให้ลูกเข้าโรงเรียนบ่ ไปจ้ะพี่น้องเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่กระท่อมนี่ก็พอนั่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เย็นได้พี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมา <coughs> เฮ็ดผู้เดียว พ่อน้องเพชร น้องตายเพิ่นก็เลย ใส่เครื่องอันนี้เนาะ ปั่นปูนพี่น้องเอ้ย เอิ้นว่าเครื่องปั่นปูน โอ้ เพิ่นปั่นไปได้นี่เนาะ ลูกแท้นี่ เฮ็ดบ่เป็นดอกอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ทางเพิ่นนั่น โอ้ สบายดีเด้อเนาะ อ๋อ อยู่เทิงสูงพอดีเนาะ
ตั้งแก้ว
อ๋อ ตั้งแก้วบ่ตอนนี้
โดย
เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง คักๆ ป๊อ คักดีนี่ วงกบก็ใหญ่คักเนาะ
สามปล่อง
สามปล่อง
โดย
งามหลาย งามหลายพี่น้องเอ้ย
มื้อละสองห้อง
มื้อสองห้อง
โดย ปิดมื้อละสองห้อง คันถ้าเฮาทับหลังได้แหละ
โดย โดย อันนี้คือตัวเทิงยังจะเอาขึ้นอีกอยู่บ่
อีกแถวหนึ่ง
อีกแถวหนึ่ง
โดย
พอดีเลยเนาะ
โดย แล้วแถวนี้แล้วก็อีกแถวหนึ่งแล้วก็ได้พอ
โดย โดย
ห้องนี้แล้วก็เอาใหม่บัดนี้
ทางน้องเพิ่นตายไปไสมื้อนี้
ตายยังบ่ทันมาแต่ใส่บาตร
โอ้ ลงวัด
โดย
โอ้ ลงใส่บาตรพี่น้องเนาะ
ใส่บาตร
เด้อ ไปเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งเฮือนงามเพิ่นก่อน อึ๊บ เด้อ โอ้ อ๋อ เนาะพี่น้องเอ้ย เอ้า คือมานอนน่ะบ่ขึ้นน่ะบ่นี่น่ะ เอ้า ขึ้นแต่มื้อใดนี่คือบ่ฮู้เนาะ
ขึ้นแล้ว
อ้าว พี่น้องเอ้ย
หาคืนเด้
อันนี้ได้ โอ้ บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นขึ้นเฮือนเด้อันนี้เนาะ ผู้บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ลายหงส์บ่ คือลายหยังอันนี้ งามแท้นี่ ลายหงส์ โอ้ คักหลาย คักหลาย เพิ่นจนมานอนอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นแล้วนี่เนาะ
เอาของมาแล้ว เอาของคือว่าแล้ว
โดย ปอ สบายดีเด้อ ทางแม่น้องตายเพิ่น อันนี้เก็ดกะโหลบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปอ แผ่นใหญ่แท้นี่ หน้า 60 พุ่นน่ะว่านี่เนาะ
โดย
ปอ จักแก๊สก็เบิดนี่นะ
38
38 แก๊ส
โดย
อ๋อ แก๊สหนึ่งมีอยู่
สี่แผ่น
สี่แผ่นเนาะ
โดย
บ่งบานนี่เพิ่นมีเบิดแล้วนี่เนาะ
ครบหมดแล้ว
ครบไปแล้ว ยังแต่ว่าดำเนินการทั้งก่อให้มันแล้ว แล้วก็คือ ติดตากะโล
โดย
ติดบานเนาะ
ก่อแล้วแล้วก็สาบ
สาบก่อนบ่
สาบก่อนแล้วก็
โอ้ย อยากมืดในข้างในพี่น้องเอ้ย
โดย แล้วก็ติดบาน ติดบานแล้วก็ติดกะโลแล้วบาด
ติดบาน โอ้ มีห้องลัดของพี่เนาะ ใส่พี่พุ่นประตูใหญ่
โดย
โดย โดย โดย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยป้าโล่งเลยบ่เนี่ย บ่ได้ขันบ่
สิขันอยู่
ขันอยู่บ่
โดย
โดย
ขันนำหลังตัวนั้น
ขันนำหลังเนาะ
โดย
กว้างคักกว้างคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ฟืนไฟ ครบเลย เข้าคักแล้วเนาะ ไฟกะเนาะ
โดย
เออ คักๆ พี่น้องเอ้ย กว้างคักอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮือนน้องต่ายพี่น้อง น้องต่ายเพิ่นลงไปใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> งามหลายบ้านเพิ่นนี่เนาะ โอ้ ทางนี้ก็ให้ปรีเฮ็ดห้องน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าโอเคเลย โอ้ กว้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ คักๆๆๆ ทางแม่น้องต่ายเพิ่นก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศเนาะ อัปเดตเฮือนน้องต่ายให้แม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย ปกติใหญ่เพิ่นขึ้นทางนี้ โอ้ ดอกไฟนี่ข้างนอกพี้ก็มีดอกหนึ่งเนาะ
โดย
สามดอกทั้งหมดเนาะ
เพิ่นใส่ให้สามดอก
อ๋อ งามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย
มันสูงคือว่าแหละ
สูงเนาะ
โดย ยืนเทิงก็บ่ได้ มันเฮาครึ่งเนาะ
แม่น
เฮาครึ่งมันอยากปวดขาจักหน่อย กับไม้มันกะติ่งคือว่าแหละ
<laughs>
งักงักอยู่ สองห้องนั้นปิดบ้านนี่
สองห้องนี่บ่
โดย
โอ้ปิดบ้านนี่
คันว่า เฮาเททับหลังแล้วคือไปเสียน คันเฮาไล่ตั้งแต่เฮาไล่ตั้งลูกแก้วแล้วเฮาปิดนั่น ปกติมันได้สามห้องมื้อหนึ่ง
ต้องเทตัวนี้พร้อมเนาะ
โดย อันนี้เท อันนี้พร้อม อันนี้ก็แล้ว ตัวนี้แล้วก็สิได้เททางนั้นบาดนี้
เททางนั้น
โดย เทสามห้อง อ๋อ สุดเทิงพุ้นแหละ
อ๋อ เอาทางนี้ไปก่อน
โดย
ค่อยรอบไปเนาะ
โดย มื้ออื่นเช้าแล้วก็ก่อปิดเต็มตัวนี้ไปไล่ไปเลย
อ๋อ ไล่ไปเลย
โดย ก็ว่าหมดเลยก็เทตัวนั้นต่ออีก <laughs> ไล่ไปเรื่อย
เอาไปเรื่อยๆ เนาะ
โดย เดียวคือว่าหั่นแหละ
ไอ้ดอกพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นช่างเองอยู่ เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ อ๋อ โอ้ ทุบออกไปนั่นโลดเนาะ <laughs>
คันเอาลูกหมูตัดเอาหั่นมันเปลืองใบเด้
มันเปลืองใบเนาะ เพราะว่าตัดหินเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย สี่ห้าก้อนก็ยังอยากหมดแล้ว
โอ้
มันตัดปูนเด้ มันลุย ลุยไว
งามคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ทรายเพิ่นนี่เบิดหลายเติบเนาะเนาะ
มันหลายเติบเทพื้นมัน
อ้าว สบายดี มาใช้แล้วล่ะ ฮะ มาใช้ล่ะ
เอาสบายดีนี่แม่นะ
ว้าว นี่ <laughs> โอ้ย โอ้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ผู้ ลองยากไปเนาะ คักเลย คักเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สิทางว่าเผยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเนาะ ไปเวียกต่ออีก โอเคพี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องต่ายเพิ่นก็ถือว่าทั้งพ่อเพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดคนสร้างเนาะ เฮ็ดได้ก่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเพิ่นเป็นช่างอยู่เนาะ ก็ค่อยไป ก่อไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าเนาะ มื้อละห้องสองห้องพี่น้องเอ้ย ซอยกันกับแม่น้องต่ายเพิ่น ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ไวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเมื่อก่อนนั้นยังบ่ทันได้ก่อซ้ำ บัดนี้ซ้ำ บัดนี้ใช้วงกบวงหยังเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ บานประตูหรือว่าหน้าต่าง เป็นพวกกะโหลเพิ่นก็มีมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเร่งก่อให้มันแล้ว แล้วก็เพิ่นสิฉาบ แล้วก็ติดตะกะโหล แล้วก็ติดบาน ก็ถือว่า โอ้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ คักๆ งามหลายเฮือนน้องต่ายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้องต่ายเพิ่นลงไปใส่บาตรพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระใหญ่พี่น้องเนาะ หรือว่าวันศีลใหญ่อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวบุญเผยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยนี่เด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปดีๆ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โดย โอเค บ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็จะได้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบายพี่น้อง